ไปเลย
รองเท้าน้อง
เออ นี่ปัน มานั่งเล่นนี่ให้ครับนี่มานั่งกับโต้ดิ วิ่งกับซับ เออ ก็สาเด็ก เดินทาง เฮ้ยยังไม่ได้ขุดฝัง
ไปที่เขาเหรอ
กินข้าวก็ไม่เล่น พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปเล่น วิ่งลงน้ำเลยเร็วลุย ดากอยู่
สระน้ำสีอะไร โอ้แล้วนี่สี ไปนะ
เฮ้ยขอดึงกางเกง
โอ้โหขึ้นคอฉันเลย
พ่อเต็มเลย
เร็วกลับมากลับมากลับมา ต้องไปล้างตัวสระน้ำจืดก่อน
เป้แล้วเป้ขอลูก เข้าไหมเข้าอยู่เลยเหรอ
เข้าถ่ายเป็นวิดีโอ
เอ้ยนะ
จุ๊บเลยจุ๊บเลย จุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บเลย โอ้โหแบบนี้จุ๊บ
และดินไม่ได้หุกหอมถูกแก้มเลยเรียกว่าอะไร หนาว หนาว เริ่มมาถึงแล้วอ่ะ
ไหนพี่ต้นเดินมาพี่ยังอยู่
ถึงสบาย วิ่งลุยน้ำไป เอาเปียกด้วยเลย หันมาก่อนหันมาก่อนพร้อมไหม เตรียมตัวนะหนึ่งสอง วิ่งไปหาแม่ วิ่งไปหาแม่หันหน้าไปหาแม่วิ่งไปหาลูก
ถอดเอาดีๆทรายเยอะเห็นไหมนี่ เห็นไหมรองเท้าพ่อทรายเพียบเลย ถอดมาล้างดีๆ ไป ปันปัน ปันครับ เปล่าเรียกอุปกรณ์มันอีก ไป
เอาไปไหน
ไปทางนู้นเนี่ย ไป
ฮะ
เร็วดิพ่อถ่ายแล้วเนี่ยเร็ว เร็วเร็ว พ่อถ่ายแล้วไป ครับ อ้าวให้ไปทางนู้นมาเกาะแค่ทางนี้อ่ะ มันเกาะปูนมาอยู่เนี่ย นะ ทีเดียวเลยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
กว่า
ไป มันมีไอ้ท่อนี้หายใจมันก็เลย <laughs> ยินแล้วอีกรอบไหม เอาไม่ถ่ายพ่อปิดแล้วนะ เดินมาเดินมาเดินมา
อ่ะ ทูที่ทำไม เดี๋ยวพาดี
เดินเองแล้วเว้ยเดินไปหาย่าไป
มาหาย่ามาลูกเดินมาหาย่า มาลูกมา เดินมาหาย่านะ
ไว้ไว้ด้วยดิ
ไป
เอาไว้นะ
เวิงเวิงเวิง
เอาไว้ให้หนูมาเล่นหน่อย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หนูมาเล่นหน่อยแม่ต้อง
ยุงกัดเต็มขาเลยว่ะ เออ
เฮ้ยจระเข้เหรอ ช่วยด้วยไอ้ ฝั่งนี้ เอาไปไข่โอเค
โอ้โห
ลอยไหมลองลอยไหมคะ
ไม่ก็ไม่ก็ไม่ เย้ เก่ง
ปลอดภัยดีเลย โอ๊ยแบตจะหมด
อันนี้คืออะไร
ไอ้ที่ขึ้นผม พี่ ไม่บังได้ไหมเอาวางก่อน
แรงงานพม่ากลับแล้ว
อ๋อเลี้ยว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 
เดี๋ยวลงทะเบียนให้หนึ่งคนนะคะแล้วบวกจำนวนข้างหลังเลยค่ะซื้อบัตรซ้ายมือเลยค่ะ
ครับ เฮ้ยของเราลงกันครบแก๊ง สามคนนี้คือไม่มีใครสนใจ อุ้ยอุ้ย
หนูก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
ไปเดินไป เหรอ
มันวิ่งช้า
รอแก๊งชาวแก๊งมันเนี่ยระวังรถระวังรถหลบ
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอค่ะ
Good อาทิตย์แค่นี้เลยนะกลับเลย
เออกลับไปธุระ
ตาแปงมานี่ค่ะออกมา
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อ่านสินี่ เฮ้ย
ว่าบอเต้
จริงๆกูเห็นใน คนหัวดำๆเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
การ์ตูนพักกินเหล้าไง ต้องเตะของบางที่เขามา
หืม เจ้าแม่นาคี
นี่เขาปลาอะไรปลาไหลไฟฟ้า
อ่ะ ไม่ปลาหรอกปลาไหลปลาไหลปลาอื่นหรือยังไงมันกินปลานี่หว่า
เนี่ยดูดิ
มีปากการังด้วยแล้วก็ อ้าวปู
ไม่ใช่ปูลูก
เฮ้ยอันนี้ห้ามแตะ
ขาอยู่
โอ้ เก่งเว้ย เม่นทะเลค่ะ
หอยเม่น
หอยเม่น อุ้ย หนูรู้ไหมนี่
อะไร
ปลา หน้าตาโคตรดุ
เดี๋ยวเวลาปลามันว่ายเข้าไปใกล้ก็ ไม่มึงจะว่ายเนี่ยเฮ้ย
น่ารักจังเลย
เหมือนคิ้วๆเลยนะ เฮ้ยไอเต่าตรงทางเขาเข้ามาป่ะ
ไปขึ้นข้างบน
ฉลามด้วยค่ะ